เอาล่ะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Mister Kanun Gamer นะจ๊ะ เพิ่มเติมคือวันนี้ผมจะมาสอนอการตั้งค่า OBS เพิ่มเติมนิดหน่อยครับ ก็คืออทุกคนเคยสังเกตไหมเวลาเราไปดูสตรีมของท่านอื่นอ่ะอาจจะเป็นนักสตรีมเมอร์ที่เริ่มดังๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีหน้าที่ว่าเหมือนกับนับถอยหลังเวลา START นะครับ ก่อนที่แบบ ก่อนที่เราจะเริ่มคลิปอะไรแบบเนี้ยอืมแล้วก็พอหลังจากที่เขานับเหมือนเขาดาวเสร็จใช่ไหมมันก็จะตัดเข้าคลิป ตัดเข้าคลิปเสร็จ มันก็จะมีการแบบ ปิดคลิปแบบเนี้ย thank you for watching อะไรเงี้ยโอเค ผมจะมาสอนให้ทุกคนดู ง่ายๆครับ ขั้นตอนนี้ไม่เยอะกดไม่กี่ปุ่มเอง โอเค เริ่มเลยดีกว่า อ่า ทุกคนดูที่เมาส์ผมนะครับ ขั้นแรกคือนี่เรากดไปที่บวกตัวนี้ ผมจะตั้งตัวนี้นะครับ ไปเป็น start ละกัน จริงๆ ผมมี start แล้วนะ แต่ว่าอันนี้ผม ผม test เพิ่ม อันนี้ผมทำให้ดู start test หนึ่งครับผม test หนึ่งเสร็จแล้วมันต้องมี end ด้วย นี่ผมก็เลยสร้าง scene ขึ้นมาอีกตัวนึงครับผม ง่ายๆเลย แล้วก็เป็น ใส่ว่า end test ก็ได้ครับ นะ ตามนี้แล้วก็ โอเค ครับผม ขั้นตอนต่อไปครับ ให้เราไปดูที่ซอสตรงนี้นะครับผม ซอสให้ทุกคนกดไปที่บวก บวกเสร็จแล้วนะฮะ เลือกนี่ครับ Media Source ผมไม่แน่ใจว่าอ๋อคนที่ตั้งเป็นภาษาไทยจะเป็นตัวอะไรนะ ให้หาตัวสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมเฉียงๆเนี่ย กดเข้าไปครับผม แล้วก็ นี่ครับ โอเคเลยปึ๊บ โอเคเสร็จทุกคนจะได้หน้านี้เหมือนผมนะ มันก็จะเป็นหน้าโล่งๆ ไม่มีอะไรเลยเนาะ แล้วก็นี่ทุกคนกดไปที่ browse ครับ อย่างแรกอ่ะ ก่อนที่ทุกคนจะทำหน้า start กับ end ได้อ่ะ ผม ทุกคนต้องมีหน้าตัวนี้ก่อน อ่ะผมเข้าผิดโทษทีอ๋อทุกคนต้องมีตัวนี้ นี่ผมกดเข้าไปก่อน นี่นะ ดันขนุนวิดีโอ คือทุกคนอ่ะต้องมี ทำหน้า start ตัวเองไว้ อ่ะสมมตินี่ของผมนะ เนี่ย ผมจะ stream now แล้วนะ ผมก็จะมีอ่าชื่ออะไรบอกอะไรจิปาถะว่าไป แต่อ่าสตรีมเมอร์บางคนอ่ะของเขาจะเป็นแบบนับถอยหลังเวลาบ้าง หรือว่า ผมปิดเสียงก่อนดีกว่าเสียงดังวะ <laughs> ก็จะมีนับถอยหลังเวลาอะไรอย่างนี้ หรือบางคนจะถ่ายหน้าจอตัวเองรออะไรอย่างเงี้ยเออแต่ของผมมาทำแบบนี้ คือมีหลาย ๆ ท่านทำแจกนะ ตัวเนี้ยไปหาโหลดได้ ผมแต่ผมแนะนำว่าทำเองดีกว่าจะได้เป็นของตัวเราเลยจะได้แบบ เป็นชื่อเราเป็นลิขสิทธิ์เราอะไรเงี้ยเออมันมันมันเท่กว่าเยอะผมว่าจริง <laughs> คิดเองก็ไม่รู้นะอ่าล่ะครับ ง่าย ๆ นะ มี START แล้วก็ต้องมี end ด้วย นี่ ของผมไม่ได้แก้อะไรเลยนะทุกคน ถ้าทุกคนเห็นตอนนี้นะ มันจะเป็น stream now ตรงนี้ใช่ไหมผมเป็นเปลี่ยนเป็น thank for watching ก็คือขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับหน้าที่จบแล้ว ก็คือพอเราสตรีมเสร็จใช่ไหม เราต้องการให้มันตัดเป็นหน้าจบ บางคนอาจจะแบบไม่อยากออกมาหน้าแบบ OBS เพื่อกด เอ้ย ผมไม่ record เอ้ย ผมไม่สตรีมมานะกดปุ๊บ มันแบบจริง ๆ มันก็ไม่เท่อะง่ายๆ คือ ถ้าบางคนอ่ะเข้าเว็บอะไรแบบที่เป็น private ส่วนตัวนะ หน้าเว็บหน้า Facebook อะไรพวกเนี้ยไว้อ่ะ แล้วถ้าเราพับจอมากด end อ่ะ มันก็จะเห็นแบบเห็นทั้งจอเราเออเราทำอะไรอยู่นะเออบางคนอาจจะแบบเอ้ย คุณดูเว็บอะไรไม่ดีอยู่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ผมพูดเล่นผมพูดเล่น โอเค ง่ายๆครับ อันนี้ทุกคนทำตรงนี้นะ ทุกคนต้องไปทำตรงนี้ก่อนนะ คือมันทำไม่ยากหรอก ถ้าคนที่ตัดคลิปบ่อยๆหรือใช้Premiere Pro เนี่ย หรือไปโหลด Source ก็ได้ แต่คนอย่างที่ผมบอกอะแนะนำอะทำเองเถอะ ดีกว่า เจ๋งกว่าเยอะ โอเค ของผมเนี่ยเก็บไว้ที่ไดดีนะครับ นี่ไดดี ไปเลยตามตามผมมาเลยนะอ่ะตรงนี้ไม่ต้องตามผมก็ได้สิ เพราะนี่ผมมันที่เก็บของผมเองอยู่แล้วเอ่อผมเก็บไว้ไดดีวิดีโอแล้วก็นี่ start start เสร็จ โอเคเลยครับอ่ามาแล้วเป็นไง มันก็จะมีเสียงเพลงตึงตึงตึงอะไรก็ว่าไปนะ ผมว่าเดี๋ยวผมกำลังจะ stream แล้วนะ บางคนก็จะเป็นนับถอยหลังเวลา บางคนก็ถ่ายหน้าจอตัวเองอะไรก็ว่าไปครับผม stream อ่า start เสร็จนี่ครับ มาตัวนี้ end end เสร็จเหมือนเดิมนะครับทุกคนไปที่บวกที่ซอสนะเนี่ย บวกตรงนี้นะ ซอสไปที่ media source โอเคเลย แล้วก็ค้นหา browse นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย browse เสร็จแล้วก็ตัว end ครับ ก็คือเราทำมาเรียบร้อยแล้วอะเราก็เลือกเขาเลย แล้วก็ open อ๋อเมื่อกี้โทษทีผมกด double click ไปนะ ตัวแรก นี่ก็ open ครับ แล้วก็โอเคครับ จบง่ายๆเอาผมขอปิดเสียงก่อนนะ เสียงเพลงน่าจะเข้า อ๋อ เสร็จแล้ว หลังจากที่เราได้ สอง ตัวนี้แล้วอะปกติแล้วอะครับ เวลาที่เราเริ่มสตาร์ตตัวนี้ใช่ไหมสตาร์ทเสร็จปุ๊บ นับถอยหลัง เราจะ stream ปุ๊บ หน้า stream ก็จะโผล่มาเป็นหน้านี้ปุ๊บ นี่ผมทำข้างบนไว้แล้วไง มันก็เลย ผมไม่อยากเอามาแทรกตรงนี้เนาะ ผมมันก็จะเป็นประมาณแบบ start เริ่ม stream โอเค stream เสร็จแล้วนะ ผมจะปิดคลิปแล้ว เอา end จบ ง่ายๆครับ อ๋อ หลักสำคัญก็คือ ผมแนะนำให้ทุกคนไปตั้ง hotkey ด้วยนะ เพื่อความที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องมากดแบบเนี้ย กด start เสร็จ จะ end แล้วนะ เออจะปิดแล้ว จะปิดคลิปแล้ว เออมันมัน มันต้องมานั่งกดเนี่ย มัน manual เกินไป ง่ายๆครับ ทุกคนตามผมมานี่ ตรงนี้นะครับ ไปที่อ่า setting setting เนาะ <coughs> สำหรับคนที่ใช้ภาษาไทย ก็น่าจะเป็นปุ่มปุ่มลัดอะไรพวกนี้แหละอืมเนี่ยทุกคนมาที่ hotkey hotkey ครับผม ตัวนี้ไม่ต้องสนใจนะพอดีผมตั้ง start stream อะไรปกติผมไม่อยากมานั่งแบบกดเริ่มกดอะไรพวกนี้ไง มันมันไม่สะดวก โอเค นี่ง่าย ๆเลย ผมตั้งครับนี่ start เราต้องการให้ เราต้องการให้เริ่มเริ่มหน้า stream นับนับนับถอยหลัง cooldown ว่าเราจะ stream แล้วนะ ผมตั้งเป็น Alternate บวกปุ่ม สาม ทุกคนจะตั้งตามผมก็ได้นะครับ จะได้แบบ ปุ่มพวกนี้มันจะได้แบบไม่ไปแบบเวลาเราเล่นเราเล่นเกมเงี้ยเราอาจจะไปตั้ง S W Q E อะไรพวกนี้ผมกลัวมันจะไปทับปุ่มเกมไงมันจะกลายเป็นว่า เราไม่ได้ตั้งใจจะ stream แต่เราไปกด stream อะไรเงี้ยอืมหรือว่าไปกด record อะไรเงี้ยนี่นะ ทุกคนดูนะอ่าปุ่ม start ผมตั้งไว้ที่ Alternate number สาม ปุ่ม stream หลังจาก start นะครับ ต้องการให้ไปหน้า stream แล้วผมจะโชว์เกมแล้ว วันนี้ผมโหดแน่ ๆ เลยอะผมกด <laughs> Alternate number สี่ โอเค ผม stream เสร็จแล้ว ผมจะปิดคลิปแล้ว วันนี้คนดูเยอะแล้ว โอ้ยให้เหรียญให้ดาวผมเยอะมาก ผมต้องขอบคุณทุกคน โอเค thank you for watching ไปเลยครับ Alternate number ห้า ตรงนี้นะ N นะ N นะ ทุกคนดู N ก่อนนะ เออ N ปุ่มอะไรก็ได้ครับ ไม่ต้องตั้งตามผมก็ได้ แล้วก็โอเค โอเค เสร็จแล้วก็จบครับ อันนี้ผมออกก่อนนะ ทุกคนก็จะได้แบบนี้ครับ ผมจะ test ให้ดูนะ Ultimate สามเนาะ START ปุ๊บนะ ไปแล้ว ผมจะ stream แล้วครับ วันนี้ผมจะ stream ทุกคนดู ผมมาโหดแน่นอน <laughs> โอเค ผมเริ่ม stream ปุ๊บ อ้าไปหน้าเกมเลยมาถึงผมโชว์เลยนี่ ผมยิงกระจุยอะไรก็ว่าไปจริงๆผมไม่ได้ยิงผมพูดเล่นนะ โอเค ผมจะปิดคลิปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่มารับชม ไปที่ Ultimate Number ห้านี่ thank you for watching ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ง่ายๆครับ หลักการแค่นี้เอง มีไม่กี่ปุ่มครับ ตั้งค่าประมาณ ห้า นาทีก็เสร็จแล้ว แต่ไอ้ <laughs> ไอ้จุดที่เสียเวลาก็คือทุกคนต้องไปทำซอสตัวนี้ก่อนที่ผมบอกนะเนี่ย ซอสตัวเนี้ย คือเหมือนที่ผมบอกครับ ไปทำเองดีกว่า เป็นตัวของตัวเรา มันอาจจะตัดใน Photoshop ง่ายๆก็ได้ว่าเอ้ยผมจะ stream แล้วนะ ผมเริ่ม stream แล้ว ผมจะจบคลิปแล้วนะ <laughs> ง่ายๆครับประมาณนี้ โอเค ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับผมถ้ามีคลิปดีๆอ่ะผมจะทำสอนเออหรือแนะนำเพิ่มนะ จริงๆผมก็ไม่อยากใช้คำว่าสอนนะเพราะผมก็เพิ่งจะหัด stream เหมือนกัน มีแนวทางดีผมก็จะมาแนะนำเพิ่มครับ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับผม โชคดีเจอกัน บ๊ายบาย เฮ้